คนชอบหมีคนชอบหมีคนชอบหมีคนคนชอบหมี
สวัสดีครับ ผม bghxst และตอนนี้เราอยู่กันใน Roblox Map Troll Obby นะ ซึ่งเป็น map แนว Obby เกรียนเกรียนนะ มันจะกวนส้นตีนอะไรก็แล้วแต่มันมันเขียนบอกไว้ใน description นะครับว่าถ้าเกิดเราโมโหเนี่ย เราแพ้นะ ซึ่งมันมี สามร้อยหกสิบ stage นะ ถ้าเกิดผมโมโหผมเลิกเล่น ช่างแม่งเกมนี้ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ ซึ่งไม่ต้องพูดว่ามันเพลงไปกันเลยในด่านแรก easy easy บอกว่าน่าฮันแน่ เออ obby ชิวๆนี่เดินผ่านไปแบบ อืม easy เฮ้ ฮึบอ่ะเก็บสีแดงก็ไม่เป็นไรนี่หว่า ไป เดี๋ยว อืมไม่มีทางไปซะด้วย โดดลงไปเลยแล้วกัน อืมรู้อยู่แล้ว ฮึบ ฮึบเอ้าตาย กูตาย ฮึบเอ้าสีดำสีขาวก็ไม่ได้ อืมเอาสีแดงไม่ใช่สีดำก็ไม่ได้ เฮ้ยโดดมุกเดิมอ่า easy easy ป่าวะ มาถึง stage ที่ห้าแล้วป่ะ อ่าสีแดงสีแดงไปได้ เฮ้ easy easy อืม troll troll ได้แค่ไหนเชียวอ่ะห้ามไป เอาโดดลงไม่ได้ด้วย เล่นแบบมุกขอไม่ได้ด้วย ฮึบ ฮึบอ๋อต้องโดดไปมันดันเราอืม นี่ไง เออ สีแดงอ่ะไม่โดนสีแดงมุกเดิมอ่ะ Don't touch the red เอ่อ ไปไหนเฮ้ย นี่ easy easy มาวะ เฮ้ย สีตรงนี้สามทางอืม ทางนี้เออ remember good road from อะไร from the right that make on the left อืม the fuck เอ่อ ตรงนี้อ่ะสีขาวอ๋อ โง่อยู่นาน remember โอ้ยช่างมันแล้วกัน อ๋อทางซ้ายป่ะเอ๊ะฮันแน่ รู้รู้รู้ ไอ้บอมมันรู้ ฮึบโดดอ่าโดดขึ้นข้างบน easy easy ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า วิ่ง วิ่ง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 อ่า easy easy ฮึบ ลูกบอลเอ้ยเอ้ยช่าไม่ได้มีอะไรเนี่ย อ่ะ นี่นี่ไงเพื่อน อ๋อ นี่ไงอ๋อ อ๋อนี่ไงอ๋อ ง่ายๆแบบว่าฮึบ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  อืม นี่ไงเห็นเพื่อนแล้ว เฮียเฮียตัวหลอก แอชลี่ มัน เอ็น พี ซี ป่ะสีเหลืองอ่ะ อ๋อ มองไปไงเพื่อนเออ อ่ะเดินตรงมันเลยก็ได้นี่วะ อ๋อไอ้เชี่ย ไม่มี ฮึบ อืม อืมอ่ะ ต้องไปทางไหน ตรงนี้ไม่ได้เพื่อนยืนยืนยืน mark ไว้ยืน mark ไว้ อ่ะ นะอ่ะ อ๋อ เอ้ย มองด้านใต้ได้โอ้ ผมแบบมัน genius สัสๆฮึบ น่า น่าแล้วไปทางไหนดี เฮ้อ เฮ้อ โดดได้ไหม ฮึบ ฮึบฮึบอ่า อันนี้อันนี้จะ troll พี่ไม่เท่าไหร่นี่ไม่เท่าไหร่ฮึบซ้ายขวาซ้ายขวาอ่าฮะ easy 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 เปล่า มีอะไรด้านใต้ไหมไม่มีโดดมีไหม อึ๊บ นาว ฮึบ เฮ้ย ไปไงวะ ไม่มีอะไรบอกใบ้ด้วย เอิ่ม เอิ่ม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  อันนี้ขึ้นได้ไหม เพื่อนนำหน่อยไอเชอรี่นำไปหน่อยไอเชอรี่ อ๋อ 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 ตอนนี้มันก็ติดอยู่แล้วนี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโดดไขว้อ่า อ่าฮึบฮึบโดดไขว้ อ่าฮะ easy easy เปล่าวะ ก็คือไม่คานาพี่บอมว่ะเฮ้ยไม่คานามือ ฮึบอ๋อไต ฮึบ เฮ้ย อ้าว ฮึบ ฮึบอ้าว ขวาขวาหนึ่งสอง If I am you and you are me then who is the dumb me อืมเพราะมีตอบได้ทางเดียว ถามโง่โง่ เอาเอาบอกให้ run part two run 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 อืมเอาเอาหายเอา ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโดดไปเรื่อยๆฮึบฮึบฮึบ spacebar ย้ำๆไป spacebar ย้ำๆไป easy easy เปล่าวะ น่า easy easy นี่ run อีกแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบนี่ นี่เราถึง stage ที่ยี่สิบสามแล้วผ่านมา easy easy นะออกขวา บล็อกทางอ้าวอ้าวต้องโดดไม่ใช่อ้าว ทางไหนนะทีนี้ ออกซ้ายแทนละกัน ซ้ายได้ไหม ไม่ได้ ฮึบฮึบอ๋อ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 กำแพงที่มองไม่เห็นมองได้ไหมมองหน้าใต้ไม่ได้ อ่ะ อ่ะโดด เฮ้ยเพื่อนเฮล กำแพงเหรอ ไม่น่าใช่ ทางไหน อึ๊บ อึ๊บ ทางไหนเพื่อนทางไหนบอกกูทีเพื่อน โอ้ เปิดกลับใหม่
A few minutes later.
เฮ้เฮ้ในสุดกูได้แล้วไอ้สัตว์ อืมฮึบฮึบฮึบ ซีซีแบบว่า มีอะไรใต้เปล่า โอ้ย มากับมองไม่เห็น โอ้ ฮึบฮึบโดดเรื่อยๆโดดย้ำๆโดดย้ำๆโดดย้ำๆอ่า easy เรือบีนอวอร์ด top hat เอ่อมีอะไร อ๋อเป็นสีแดงแล้วกัน อืม โอ้ แก๊งแมวเหมียว หุยน่ารัก ไปละ เออ มีอันแต่งตัวไหม item item นี่ไงมีหมวกมีหมวกอืม ฮึบโดด โดดอ่ะ ฮึบโดดโดดด้านบนอ่ะ ฮึบโดดฮึบโดดอ่ะติดทางเนี้ย อืม อ่ะ อืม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  ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ อ่ะฮึบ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 อ่ะ เหี้ยผลักกู ฮึบ อ๋อแสดงว่ามันต้องเดินมาทางนี้ป่ะ ใช่ดิ ฮึบฮึบฮึบอ่ะมันเร็วเกินมันไม่ได้มันไม่ได้ เออ อ๋อ อ่าอืม รูปแบบเดิม easy easy โอ้ แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว กลิ่นมันแปลกๆแล้วกลิ่นมันแปลกๆแล้ว ช่อ เฮ้อ easy easy สีดำตายเอ้ยกูว่าแม่งต้องขึ้นทางนี้เลยเออ เอ้ยอ๋อไม่ใช่เนี่ยเดิมนี่หว่าเอ้ยอะไร เออ เฮ้อ ฮึบ ฮึบ ไงฮึบ ฮึบ เออฮึบ เออเอมเอมใช้สมอง เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ซ้ายไม่ได้ละลองขวากำแพงขวาอ่า ไอ้สัตว์กำแพงซ้ายไม่หลอกดาวกำแพงขวานี่ของยิง ปึ๊บ โดนได้อ่าโดนโดนได้อ่าโดนไม่ได้ ฮึบฮึบ ฮึบ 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 มันต้องมีอะไรแปลกๆบ้างวะ ไม่มี เอ้า อืมมีแต่มี แน่ เออฮึบอ๋ออันนี้มันต้องโดดตรงนี้สินะ ฮึบ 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 ฮึบก็ไม่เท่าไรก็ไม่เท่าไร อันนี้อะไรอีก step เดิมมาเกาะเกาะขอบ อ๋อมีด้านล่างนี่หว่า ไป อ่ะ อ่ะ นี่ไง ครับเอ้ย ให้กูลุกก่อนให้กูลุกก่อนเพื่อน ตายห่า ชัว เอ้า อ๋อเฮ้ เอาไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ อืมยังไม่เท่าไหร่นะ stage สามสิบนะไม่ให้เท่าไหร่เลยนะ ดู มาเดี๋ยว checkpoint นู่นไงฝั่งนู้นไงแค่ไปตีแค่ไปตีเออแค่นั้น ไม่ checkpoint ของจริง เอ้ยเชี่ยอะไรวะ ช่างมันละกัน อ้าวอ้าวอ้าว ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เอิ่มเอิ่ม นี่ไง แฮ่ แล้วกินแบบนี้มันไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ฮึบ อ้าวไม่ใช่ ฮึบฮึบนี่เกาะขอบสายเกาะขอบมาอีกแล้วฮึบเจะ โดมเขาไม่ได้ ให้ทำแบบนี้วะ อมอมอม แบบนี้แหละ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ฮึบ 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 ฮึบฮึบไอ้ easy easy อ้าวชนอะไร อ่าชนสีขาวเนี่ยเลย ฮึบ ฮึบ อยากนะอยากฮึบ ฮึบ เอ้ย เดี๋ยว อืม อืม อืมเอ้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร อันนี้เดินผ่าน easy easy นี่ขึ้นนั่นมันอ่าฮะ stage สามเจ็ดแล้วนะ stage สามเจ็ดแล้วนะไม่มีอะไร อ้าว teleport มาเลยแล้วกันอ๋อ เดินไปเลย easy easy เอ้ย ฮึบ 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 ฮึบอ่ะ ฮึบ ฮึบเอ่อ เอ่ออืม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  ฮึบฮึบฮึบอ่าไม่ใช่ ตีสัตว์เอ้ย อ๋อ ฮึบ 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 ฮึบฮึบไม่มีอะไร obby ด่านนี้มันไม่มีอะไร ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ ยากอยู่นะไอ้นี้ ยากอยู่นะอืม ฮึบ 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 เฮ้ย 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 อ่า ไม่เท่าไรไม่เท่าไรไม่เท่าไร hard no easy easy เออ มีอะไรเปล่า อ๋ออยู่ๆก็ผ่าน ตรงนั้นนะ หลุมหลอกควาย นี่ไง ฮึบ ฮึบ
ตีนไอ้สัตว์